iQOO สิบเอ็ด เอส จ่อเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ อัดเต็มในเรื่องของสเปคว่าจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง และหน้าจอ AMOLED สอง เค การชาร์จที่เร็วถึง สองร้อย วัตต์ด้วย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน iQOO สิบเอ็ด เอส นั้นจะมีการเปิดตัวพร้อมกับหูฟัง iQOO ที ดับเบิลยู เอส หนึ่ง ซึ่งเป็นหูฟังรุ่นแรกเลยนะครับจากค่าย iQOO โดยทั้งสองเนี่ยจะมีการเปิดตัวในช่วงงานอีเวนต์นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ปักกิ่ง โดย vivo ประเทศจีนนะครับได้มีการเปิดเผยถึงข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ เจ ดี นะครับแล้วก็ Tmall ด้วย ทีเซอร์แรกนะครับของ iQOO สิบเอ็ด เอส เผยเห็นถึงเซนเซอร์ ต่างๆนะครับแล้วก็ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สอง ซึ่งอาจจะเป็นตัว Snapdragon แปด Plus Gen สอง ก็ได้เนี่ยก็ต้องรอดูนะครับมีการ overclock ที่เร็วขึ้น ทำข้อมูลต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ โดย iQOO สิบเอ็ด เอส เนี่ยจะมี สาม สีด้วยกันได้แก่สีดำ สีฟ้าอมเขียวนะครับ สีขาวนะ แล้วก็จะมีรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู M Sport นะครับ แล้วจะมาพร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็ว สองร้อย วัตต์ ถือว่าชาร์จเร็วมากเวอร์นะครับ จากข่าวลือเนี่ย iQOO สิบเอ็ด เอส นั้นจะมีหน้าจอแสดงผลเป็น AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด สอง เค นะครับ ค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ พร้อมกับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดหกหก วี นะครับ แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนในประเทศไทยยังไม่มีข่าวลือออกมานะครับ ต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งจาก iQOO ประเทศไทยครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย